เข้าสู่ช่วงคนทันโรคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลรายละเอียดและภาวะ MIS-C ค่ะภาวะ MIS-C ที่ว่านี้เนี่ยเป็นภาวะแทรกซ้อนหลังจากที่เด็กๆหายจากอาการป่วยโควิด สิบเก้า แล้วนะคะจะเกิดการอักเสบในหลายระบบทั่วร่างกายอย่างรุนแรงทีเดียวค่ะดังนั้นวันนี้จะมาฟังคำแนะนำจากกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันนะคะว่าภาวะ MIS-C จะมีอาการอย่างไรแสดงให้เห็นบ้างและจะต้องทำการรักษาแบบไหนไปติดตามด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
เนื่องจาก MIS-C เนี่ยมันเกิดจากการอักเสบของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของการรักษาหลักๆ ก็คือการไปทำให้การอักเสบเหล่านี้มันหายเร็วที่สุดหรือว่าลดลงเร็วที่สุด เพราะงั้นยาหลักในการรักษา MIS-C ก็จะมี สอง กลุ่มนะคะ ก็คือ ไอ วี ไอ จี กับสเตียรอยด์ค่ะ อุบัติการของการเกิด MIS-C หลังโควิดนะคะ จริงๆเราไม่เยอะนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้ถามว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้เกิด MIS-C ได้บ้างนะคะ ปัจจุบันก็เชื่อว่าปริมาณไวรัสที่ได้รับหรือว่าความรุนแรงของเชื้อไวรัสที่ได้รับก็อาจจะเป็นปัจจัยอันนึงที่ทำให้เกิด MIS-C หรือไม่เกิดนะคะ แล้วก็กลุ่มช่วงอายุค่ะ ส่วนใหญ่จะพบในเด็กโตมากกว่าเด็กเล็ก กลุ่มอายุที่เจอเยอะที่สุดก็คือช่วง แปดถึงสิบ ปีนะคะ ส่วนเพศเนี่ยชายหญิงมีโอกาสเกิด MIS-C ได้เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นถ้าติดถามว่าถ้าลูกๆหรือเด็กๆติดโควิดมาค่ะ ต้องเฝ้าระวัง MIS-C ไปถึงเมื่อไหร่ ก็คือต้องเฝ้าไปหลังจากติดเชื้อประมาณ หก สัปดาห์ค่ะ ถ้าอยู่ๆโรคลูกหายจากโควิดสนิทแล้ว อยู่ๆมีไข้ขึ้นใหม่ แล้วก็มีอาการผิดปกติของอวัยวะต่างๆที่เมื่อกี้กล่าวไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านผิวหนัง ด้านหัวใจ ด้านปอด ด้านไต ด้านเลือดทั้งหลายแหล่ค่ะ ก็ให้สงสัยว่าจะเป็น MIS-C ค่ะ ทีนี้ขอแตะเรื่องลองโควิดนิดนึงนะคะ MIS-C กับลองโควิดมันจะต่างกันตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็น MIS-C เนี่ยเด็กเขาจะมีช่วงที่หายปกติเลย เช่นรักษาโควิด สิบ วัน สิบสี่ วัน แล้วก็หายเป็นปกติเลย แล้วอยู่ๆมีไข้ มีความผิดปกติเกิดขึ้นใหม่ ในขณะที่ลองโควิดเนี่ยเหมือนกับมันเป็นเรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มเป็นโควิด ยังไม่หายสนิท ยังมีอาการเล็กๆ น้อยๆ ต่อเนื่องมา แต่มักจะไม่รุนแรง อาการของลองโควิด เช่น รู้สึกว่ามีไข้ รู้สึกอ่อนเพลีย อาจจะมีปวดหัว เบื่ออาหาร บางคนมีผมร่วง ถ้าในเด็กบางคนก็จะมีภาวะเหมือนไม่อยากไปโรงเรียน มันจะไม่มีช่วงหายปกติค่ะ แล้วก็ความรุนแรงของลองโควิดเนี่ยเป็นไม่เยอะ แล้วลองโควิดจะเป็นนาน เป็นอย่างน้อยต่อเนื่องมาตั้งแต่เป็นโควิดนานเกิน สองถึงสาม เดือน แตกต่างจาก แตกต่างจาก MIS-C ที่ MIS-C คือหายแล้ว แล้วเป็นใหม่ แล้วก็จะรุนแรงเยอะกว่ามาก คือตอนนี้ตอนนี้โอไมครอนระบาดมากในประเทศไทยนะคะ แล้ว MIS-C เนี่ยก็คือสัมพันธ์กับการติดเชื้อโควิดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถามว่าป้องกันยังไงไม่ให้เป็น MIS-C ก็คือป้องกันไม่ให้ติดโควิด ซึ่งทางป้องกันก็มี สอง อันหลักๆนะคะ อันที่หนึ่งก็คือวัคซีนนะคะ เพราะปัจจุบันข้อมูลบอกแล้วว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดอะค่ะ สามารถป้องกัน MIS-C ได้ระดับหนึ่งนะคะ เพราะงั้นถ้าเกิดลูกอยู่ในวัยที่สามารถรับวัคซีนได้ ให้เลือกวัคซีนที่เหมาะสมกับอายุของลูก ตัวที่มีประสิทธิภาพดี มีผลข้างเคียงน้อยนะคะ แล้วก็มีการศึกษารองรับ ให้ลูกได้ฉีดวัคซีนเหล่านั้นให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะคะ อันนี้คือเรื่องของวัคซีน อันที่สองก็คือกลับมาเรื่องเบสิกของเราเลยค่ะ ใส่หน้ากากตลอดเวลา ล้างมือบ่อย หลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมชนหรือที่แออัด โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่ช่วงที่โรคระบาดเยอะมากๆค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ